สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านพิซซ่าแถวบ้านมินนะคะทุกคน เย้ วันนี้เราจะมาลองชิมร้านพิซซ่าแห่งนี้กันนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะคะทุกคน โอเค ไหน สวัสดีค่ะ เฮ้อ อะไรเนี่ย ทำไมมันมีสารกัมมันตภาพรังสีเต็มเลยอะ เขาบอกว่าเชฟที่เนี่ยเขาเป็นบ้าไปแล้วทุกคน ไม่นะ เราโชคร้ายเหรอเนี่ย เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากร้านพิซซ่าแห่งนี้ ไม่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milmilly Channel นะคะ เย้ และในวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะคะ ใน map หนีโรงงานพิซซ่าเอ้ยเมื่อกี้นั่งได้ด้วย หนีโรงงานพิซซ่าแห่งนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า คนที่เนี่ยเชฟที่เนี่ยเขาเหมือนจะเป็นบ้าแล้วทุกคนว้า ตายเลย โอเคทุกคนเราจะต้องกระโดดข้ามตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็อย่าให้โดนสารด้านล่างอ้าวโดนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันยากขนาดนี้ทุกคน ถ้าเราโดนเนี่ยเราก็จะตุยเลยนะคะ อึ๊บ ตรึบโอ้โหโอ้ my god ตึ๊บ จึ๊บ อึ๊บ นี่ตัวนี้จะตกไหมไม่ตกแล้วเย้ เฮ้ย นี่มัน พ่อครัวของที่นี่หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นบ้า แล้วทำไมมันมี ดูสิมีหัวคนอยู่ในนั้นนะทุกคน เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วแหละ คนนี้เขาจะ หันมา ตอนนี้เขากำลังเหม่อลอยอยู่นะคะโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันที่นวดแป้งยักษ์นี่ แล้วทำไมมันมีน้ำอะไรไม่รู้อยู่น่าเกลียดมากอ้า <laughs> สงสัยไอ้ที่นวดแป้ง มันโดนไม่ได้นะคะมันโดนสารนั้นไปแล้วเราจะต้องกระโดดข้ามพวกนี้ไปนะคะ ห้ามโดนแม้แต่นิดเดียวนะคะทุกคนไม่งั้นเราก็จะตุยเลย เราจะต้องอยู่ตรงนี้เอา <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะเซฟก่อนโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย มันคือเนื้อเหรอ โอ้ เราห้ามโดนเนื้อพวกนี้นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีสารอะไรก็ไม่รู้ที่เชฟเนี่ยเขาได้ทำอะไรลงไปกับเนื้อนั้น เฮ้ยนี่มัน มะเขือเทศนี่ทุกคน แล้วด้านล่างของมะเขือเทศมันคือน้ำอะไรอ่ะ มันคือน้ำมะเขือเทศที่มีสารพิษแน่ๆเลย โอเคเราผ่านมาแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันห้องครัวยักษ์ของเชฟ เราเนี่ยห้ามโดนเตาที่มันร้อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ย เราจะตุยนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่านั่นไงเราจะตุยยังไง โอเค เอาใหม่ ตึ๊บ มันเหมือนไอเนี่ย ที่แบบ กันยุงอะ มันเรียกว่าอะไรทุกคน ใช่เรียกที่กันยุงไหมโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มีดทำไมมีดมันเป็นอย่างเงี้ย อึ๊บ อย่าโดนมีดนะคะไม่งั้น เราจะโดนบาด เฮ้ย นี่มันพ่อครัวตัวใหญ่มากทุกคนแล้วเขากำลังนวดแป้งแล้วดูหน้าตาของเขา ดูแบบ ดูหน้าตาของเขาสิทุกคน ดูโรคจิตมากๆเลยอะ โอเค เขาบอกว่า เราต้องค่อยๆเลาะขอบไปนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราโดนตรงที่เขากำลังนวดแป้งอยู่เนี่ย เราจะเป็นยังไง อ้าวไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคน ไม่เห็นไหมเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อ้าว เขาหลอกเราเหรอ ทุกคนเห็นไหมมันอ้าว คือแบบทำไมมันไม่เป็นไรทุกคน หรือเกมมันบั๊กหรือมันเป็นอะไร ทุกคนเมื่อกี้เรารู้สึกว่าเราโดนหลอก คือแบบ เห็นไหมแค่เราโดนตรงที่นวดแป้งอ่ะเหมือนคนนั้นเขาบอกว่าถ้าโดนที่นวดแป้งมันจะ ตุยนะ แต่มันไม่เห็นเป็นไรเลย เขาหลอกเรา โอเคต่อไป นี่มันอะไรเนี่ย สับปะรดโดนแทง โอ้ my god แล้วก็มีน้ำอะไรไม่รู้ โอ้โหเรายังเกาะอยู่เรายังไม่ตกนะคะอึ๊บ มันเหมือนชีสเลย เราตุย เอาใหม่ทุกคนอึ๊บตรึบ โอเค โอ้โหนี่มัน ซิงค์ล้างจานนี่ แล้วทำไมน้ำมันแปลกๆอะทุกคน ไหนลองดูคืออะ ทำไม ทุกอย่างที่อยู่ในเชฟ ในห้องครัวเชฟเนี่ยมันมีสาร แบบเยอะมากเลยเราตุยนะ โอเค ฮึบ เราต้องค่อยๆกระโดดไปบนจานนะคะ เพราะว่า ถ้าเราโดนน้ำแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเราก็จะตุยเลย อันนี้คือกระทะมันคือหม้อกระทะเอ้ย กระทะ หม้อ แล้วนี่มันอะไรเนี่ยน้ำแข็งลอยฟ้าเหรอ ฮึบอ้าตก เอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บ จึ๊บ จึ๊บตรึบ เย้ แล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่คือภายในตู้เย็นเหรอ ว้าย เราไม่น่าตกลงไปเลยทุกคน โอเคทุกคนเราจะต้องค่อยๆกระโดดตามเส้นตรงนี้นะคะ เราเหยียบบนนี้ได้ปะเหยียบได้แล้วก็ปีนไปบนกล่องนมเลย ฮึบตรึบโอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย เราต้องไปยังไงอ่ะ อ๋อ มันมีพื้นใสๆอยู่ฮึบแล้วเราก็อย่าโดน น้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ นี่มันเส้นสปาเกตตี้นะ โอ้โห เส้นเล็กมากอึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บกรึบ เชปีนไปบนเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วนี่มันคือซอสมะเขือเทศนี่ เราอย่าโดนเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นน้ำน้ำหรือมันเป็นซอส ของ ร้านนี้อ่ะ ถ้าเราโดนเราก็อาจจะตุยได้นี่คือ เธอจะหลอกเราอีกหรือเปล่าเนี่ยไอคนเนี้ยโอ้เราไม่เชื่อหรอก ไม่นะคือแบบเราอยู่เฉยๆคือมันต้องลื่นอ่ะ มันลื่นอ่ะทุกคน มันเหมือนหลังคา มันโอเคเรารอดแล้ว อันนี้คือซอสมัสตาร์ดนะคะทุกคน โอเคเราอย่าโดนนะจ๊ะ อึ๊บ อึ๊บ จึ๊บ โอเค โอ้โห ดูด้านล่างของเรา เชฟที่หน้าตาน่ากลัวมากทุกคน แต่เราเนี่ยจะต้องรีบออกจากที่นี่แล้วนะคะ โอเค อันนี้คือแบบ อะไรต่อเนี่ย นี่คือว่าอย่าโดนนะ นี่เหมือนเป็นชีสนะคะ แต่มันเหมือนชีสเน่าเลยอ่ะ น่าเกลียดมาก เฮ้ย ตรงนั้นมีประตูทุกคน ไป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  เราน่าจะรอดแล้วนะคะทุกคน อ๋อ ไม่ใช่ประตูเลย มันคือท่อนะคะ โอเค ก็อันนี้ไปไม่ได้ ลงไปตรงนี้เหรอ โอ้โห นี่มันเลเซอร์ โอ้โห ทุกคน ในร้านพิซซ่ามีเลเซอร์ โอ้โห เราจะต้องกระดึบ กระโดดนะคะ อย่าโดนเลยอึ๊บอ้า เราโดนเลเซอร์แล้ว โอเค เอาใหม่นะคะทุกคนตรึบ อึ๊บ เย้เรารอดแล้ว แล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่มันคือเฟรนช์ฟรายทุกคนเฮ้ยมีคนโดน เราห้ามโดนเฟรนช์ฟรายนะคะ ถ้าเราโดนเฟรนช์ฟรายเนี่ย เราจะ ตุยเหมือนคนเมื่อตะกี้นะคะอึ๊บ โอเค นี่ต่อไปเอ้ยมีประตูแล้วทุกคน <gasps> นี่มันหน้าร้านนี่ แสดงว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน เราก็จะออกได้แล้วนะคะทุกคน เย้เย้โอเคเราจะต้อง ค่อยๆกระโดด อย่าตกแม้แต่นิดเดียวไม่งั้นกระดูกเราหักแน่ๆ โอเค ปีนตามบันไดนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเค โอ้โห ตรงนี้มีชิ้นส่วนที่แตกหักอยู่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะยังจะต้องเข้ามาในร้านอีกเหรอ นี่คือ <gasps> ทำไมพ่อครัวน่ากลัวมากเลยทุกคน ดูสิเขาฆ่าคนแบบว่า เอา แม่ตกลงไปทำไม เขาว่า แบบเอาเนื้อคนมาใส่ในสารกัมมันตภาพรังสี โอ้ my god น่ากลัวมากเลยทุกคน ดูสิมันมีชิ้นส่วน แบบ กระจุยกระจาย <laughs> โดนแล้ว อึ๊บตรึบ กระโดดไปบนท่อพวกนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคือเราจะต้องกระโดดไปบน หัวของคนพวกนี้เหรอน่ากลัวมาก ตึ๊บเขาควักลูกกระตาอ๋อคิดว่าลูกกระตา อึ๊บ จึ๊บ โอเค นี่คือเราอย่าโดนนะคะเพราะว่า มันมีสารแน่ๆโอเคต่อไปโอ้โห มันดักหน้าเลยมันดักโอ้โห น่ากลัวมากเลยทุกคน เฮ้ย คนนั้นถูกกินไปแล้วอะ ไม่นั้นเรารู้ชะตากรรมเลยรู้เลย โอเคค่ะทุกคนคือเราไม่มีทางออกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา ย้อนกลับไปตรงนู้นเนี่ย ตรงระเบียงอะเราก็ต้องกระโดดลงไปแต่ว่ากระโดดเราหักแน่นอน เราโดนกินไปแล้ว ไม่นะ ฮะเร นี่มันที่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือในท้องของเชฟ โอ้โหมีคุกกี้เดี๋ยวนะเขากินเข้าไปทั้งอันเลยเหรอไม่ติดคอเหรอเขาไม่เคี้ยวอะไรเลยโอ้โห ต่อไปตรงนี้คือ โอ้ my god กระดูกโอ้โหกระดูกทำไมกระดูกเขาไปเป๊ะกระดูกเหมือนที่กระดูกหมาที่มันกัดอะ <laughs> ต่อไปนี่คือซี่โครงเหรอโอ้โห เราต้องปีนไปนะคะ โอ้ยน่ากลัวมาก ต่อไปนี่คืออะไรอะ เราอย่าโดนไอ้เส้นเส้นนี้ก็พอฮึบตรึบว้ายโดนแล้ว โอเคทุกคนเราจะต้องดูในมุมสูงนะคะตรึบอึบโอเคตรึบตรึบ โอเคผ่านมาแล้ว โอเคไปกันต่อนะคะ ชึบโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะ เขากินน้ำแข็งทั้งก้อนเหรอมันอาจจะไม่ใช่น้ำแข็ง อึบเดี๋ยวก่อนนะทางต่อไป มันคือทาง นั่นแหละค่ะทุกคนทุกคนคงรู้นะคะ คือแบบว่าทางนี้น่าเกลียดมาก โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็ออกจากลำไส้ของเชฟมาแล้วนะคะ แล้วคือด้านหลัง น่าเกลียดมาก เราถัดไปดีกว่าค่ะ เฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่าเราจะผ่าน เราจะรอดแล้วนะคะทุกคน เย้ นี่ไง เย้เย้เย้ อ๋อ คือมันยังมีอีกหลาย map ที่เราจะได้เล่นนะคะ โอเคเรารับเหรียญนี่ก่อนเลยยูฮูตอนนี้นะคะ เราก็ออกจากร้านพิซซ่าสุดสยองขวัญน่าเกลียดน่ากลัวมาแล้วนะคะ นี่คือบ้าน บ้านเข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้อีก โอเคทุกคน ไหนดูซิอันนี้เป็น โอ้โห คือสูงมาก หน่อยไหนลองเล่นอันนี้หน่อยนะ อึ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอ้ my god เฮ้ยทุกคนเราสามารถดูนี่เลยร้านที่เราเพิ่งไปเล่นมานะคะ ดูซิโอ ซึ่งแบบนี้นะคะน่าก็สนุก ใช้ได้เลยนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น map เก่าหรือเปล่านะคะ ก็นั่นแหละค่ะเล่น map เก่า โอเคทุกคนก็คือแบบมันยังมีอีก2 map นะคะ มี map โจร ที่เราจะต้องไปขโมยหรือว่าแบบ ไปขโมยเพชรแล้วก็มีแบบหมีซอมบี้นะคะทุกคนใครอยากให้เล่น ด่านไหนเนี่ยเม้นมาได้เลยนะคะ เย้อุ้ยลืมว่ากระโดดสูงอยู่ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกวันพุธกับวันอาทิตย์บ๊ายบาย